ข้าได้เข้าไปถึงที่โกลโกธา โดยข้าแบกบาปผิดแทบวิญญาณพัง ที่นั้นข้าสำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบทางแห่งโกลโกธา ที่โกลโกธาได้ยินเสียงอ้อนวอน พระบิดรพระพักตร์เปี่ยมความเมตตา ที่นั้นเป็นที่พ้นภัยของคนชั่วช้า ข้ากล้าเข้าไปด้วยน้ำตานองนา ที่นั้นข้า ได้พบความรักอย่างซาบซึ้ง ทรงถูกตรึงทรมานวรกาย รอยบาดแผล เป็นที่ชำระลูกให้หาย ทุกมาลายบาปผิดก็หลุดสิ้นไป พระองค์ทนถูกทรมานก็เพื่อข้า พยามารหมดฤทธิ์อำนาจของมัน ความสันติสุขหลั่งไหลเข้าในชีวัน ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นนิจ
ข้าพเจ้าเชื่อถือพระเจ้า
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดิน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า
พระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงปฏิสนธิพระจิตทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมานสมัยปอนติอัสปิลาตทรงถูกตรึงกางเขน สิ้นพระชนม์และทรงถูกฝัง
ต่อไปพระประสงค์นะครับ ก็จะอวยพรเราด้วยกางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดา และพระบุตร และพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด อาเมน
พระคริสต์ยอดบูชา สิ้นชีวาถวายชีวิต ยอมมอบตนเป็นพลี ให้โลกนี้เพื่อชาวประชา โปรดเมตตา โปรดเดินตามพระองค์ โปรดเมตตา โปรดเดินตามพระองค์